ลักษณะแบบนี้เคยไหม
ครั้งแรกในชีวิต
กินได้ค่ะ แต่ไม่น่าจะหมด
ใจเย็นใจเย็น
ถั่วงอกก็เป็นไรลูก
ค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยให้ใจเย็นคำเดียวจะเสียชื่อใจเย็นใจเย็น
ไหวไหมจ๊ะ
ล้างท้องแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
นี่ก่อนละครับคือเมื่อวานไม่ได้กินข้าวไว้ กะว่าจะมาวันนี้กินอย่างเดียวเลย
หยุดแค่มื้อเที่ยงเลยค่ะเมื่อวาน
โอ้โห
เพื่อจะมากินก๋วยเตี๋ยววันนี้ค่ะ
อันดับแรกอร่อยก่อนแหละ
ครับอันดับสองก็คือทำท่า
หมดหรือไม่หมดเดี๋ยวว่ากัน
ครับ
อืม
อ่าเหลือเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
ใช่
ครับ
ที่ลดปริมาณลูกชิ้นให้ แต่พี่อยากให้กินหมดลดลูกชิ้นให้แล้วด้วยนะ
อ่ะ พร้อมพร้อมยัง
เสียงไว้ยัง
เอาเลย
เอาเลย
เวลายังเหลือเยอะ
ถ้าอยากทำสถิติไง
อ๋อใจเย็นใจเย็น
ถั่วงอกก็เป็นไรลูก
ค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยให้ใจเย็นคำเดียวจะเสียชื่อใจเย็นใจเย็น
ในไข่ใหญ่นะคะ ข้างในก็จะมีไข่แล้วก็มีเส้นบะหมี่โยก แล้วก็ห่อหุ้มด้วยหมูเด้ง ไข่ใหญ่สี่ลูก ลูกชิ้นยี่สิบสี่
จับเวลากี่นาทีคะ
ยี่สิบนาทีค่ะ แถมน้ำโค้กหนึ่งขวดนะคะ หรือจะทานเป็นน้ำชงก็ได้ค่ะ ต้มยำไข่ใหญ่จัมโบ้เมนูพิเศษนะคะ จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบหก ของเดือนหน้า หนึ่งเดือน ในการที่ว่าสโลแกนคือ อิ่มจังตังอยู่ครบ หนึ่งชาม สามร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าคุณมาแล้วทานหมด คุณไม่ต้องจ่ายตังค์เลยค่ะ ทานฟรีได้เลย